ถ้าหากพูดถึงเครื่องสำรองไฟสำหรับอุปกรณ์ IT ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ เกม PC อุปกรณ์เก็บข้อมูลพวก NAS ต่างๆ มีหนึ่งแบรนด์ครับที่จะวิ่งเข้ามาในหัวของทุกคนนั่นก็คือ APC ด้วยความที่เขาเป็นผู้นำในเรื่องของเครื่องสำรองไฟมามากกว่า 40 ปี วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสมาแนะนำอุปกรณ์สำรองไฟนะครับจากทางของ APC โดยจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆครับ ฝั่งของขวามือของผมเนี่ยเขาจะเรียกว่า APC Easy UPS ซึ่งความสามารถของเขาจะใช้สำรองไฟสำหรับอุปกรณ์ที่ผมเล่าให้ฟัง และอีกหนึ่งอุปกรณ์ครับนั่นก็คือทางฝั่งของอุปกรณ์ที่จะใช้สำรองไฟให้กับเราเตอร์ต่างๆ หรือว่าสวิตช์นะฮะสิ่งนี้เขาจะเรียกว่า Back UPS Connect นะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าหลักการทำงานฟังก์ชันต่างๆ ของเขาเป็นอย่างไร เอาจริงคือทางฝั่งของ UPS APC เนี่ยเขามีหลายซีรีส์มากเลยนะ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น ไปจนถึงระดับสูงเลือกได้หมดเลย แต่ในรอบนี้ที่เรามารีวิว APC Easy UPS เพราะว่าเป็นสินค้าที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็เหมาะกับการใช้งานทุกครัวเรือนเลย เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดของตัว Product กันนะครับ แต่ก่อนอื่นผมพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแบรนด์ APC กันก่อนครับ แบรนด์ APC ชื่อเต็มๆคือ American Power Conversion Corporation ก่อตั้งขึ้นในปี 1981 โดย 3 นักวิจัยจากสถาบัน MIT ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านพลังงานไฟฟ้า แบรนด์ APC ครับ เป็นที่รู้จักในการพัฒนาโซลูชันสำหรับการจัดการพลังงาน และระบบป้องกันไฟดับ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ UPS หรือว่า Uninterruptible Power Supply ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการป้องกันความเสียหายจากไฟฟ้าขัดข้อง APC ขยายตัวอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นแบรนด์ชั้นนำในอุตสาหกรรมระบบพลังงานในปี 2007 และ APC เป็นผู้นำในการผลิตสินค้าด้านพลังงานฉุกเฉิน และระบบความเย็นร่วมกับซอฟต์แวร์และโซลูชันคุ้มครองความเสียหายของข้อมูลที่ทันสมัย เครื่องจ่ายไฟฟ้าสำรองแบบต่อเนื่อง สวิตช์สำรอง ซอฟต์แวร์ควบคุมกระแสไฟ และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องอื่น ๆ ผลิตภัณฑ์ของ APC ช่วยป้องกันฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และข้อมูลจากการแปรปรวนของกระแสไฟในสำนักงานได้เป็นอย่างดี และในปี 2007 Schneider Electric เข้าซื้อและควบรวม APC เพื่อขึ้นเป็นผู้นำด้านโซลูชันพลังงาน และด้วยประสบการณ์กว่า 4 ทศวรรษ APC ถือเป็นหนึ่งในแบรนด์หลักของ Schneider Electric สำหรับระบบ UPS และ Data Center Facility รู้จักกับ APC กันมากขึ้นแล้วนะครับ ก็คงจะทำให้มั่นใจได้มากขึ้นว่าเขามีประสบการณ์ในด้านการพัฒนาเรื่องของอุปกรณ์สำรองไฟหรือว่า UPS มากว่า 40 ปี ดังนั้นครับมาเข้าตัวผลิตภัณฑ์กันก่อนนะครับ APC Easy UPS ผมบอกเลยว่าตามชื่อคำว่า Easy ครับ เพราะว่าเขาดีไซน์มาเพื่อการใช้งานที่ง่าย คือผมใช้ซีรีส์ที่สูงกว่านี้ก็มีนะครับ เป็นซีรีส์ที่ต่อกับคอมพิวเตอร์ สามารถต่อ USB ควบคุมได้ อะไรประมาณนี้มันก็จะเหมาะสำหรับผู้ใช้งานระดับ Advanced เรากลับมาที่อุปกรณ์ 2 ตัวนี้ รุ่นแรกที่ผมอยากจะแนะนำครับ คือรุ่น BVX 650i ตัวนี้ครับเป็นเครื่องสำรองไฟ UPS ที่สามารถใช้งานได้กับหลากหลายอุปกรณ์ครับ จริงๆเนี่ยหน้าที่มันคล้ายคลึงกันเลย แต่ว่าฟังก์ชันจะมีความแตกต่างกัน แล้วก็ดีไซน์อยู่ที่ว่าเราต้องการแบบไหน อีกหนึ่งรุ่นครับ BV 1000i MST ถือว่าเป็นกลุ่มของ Easy เช่นเดียวกัน แต่ว่าดีไซน์เขาจะมีความแตกต่างกันนะ ผมพาดูตัวแรกกันก่อน ตัว BVX 650 เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นรูปลักษณ์ของแนวตั้งนะครับที่เขาจะเน้นลักษณะดีไซน์แบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับ BV เนี่ยเขาจะเน้นการทำงานแบบแนวนอนนะครับหรือคุณจะแขวนผนังก็ได้นะฮะเดี๋ยวเริ่มกันที่ตัวแรกก่อน ตัว BVX 650 ปุ่มกดเปิดเขาจะอยู่ด้านหน้านะฮะซึ่งเราอาจจะเห็นคุ้นเคยกันนะว่า UPS หน้าตาจะทรงประมาณนี้แหละ ไม่ได้มีความแตกต่างไปยังไงเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆยาวๆนะครับผมพามาดูด้านหลังของตัวเครื่อง ตัว BVX 650 ตัวเนี้ยเขาจะมีซ็อกเก็ตหรือว่าปลั๊กไฟนะฮะที่จะจ่ายไฟออก 4 พอร์ต แล้วเขาเป็นปลั๊กไทยด้วยนะ เสียบได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ก็เสียบแบบนี้ แล้วก็นำอุปกรณ์ต่างๆนะครับคอมพิวเตอร์ PC ตั้งโต๊ะต่างๆ ปรินเตอร์ home theater หรืออะไรต่างๆ ที่เราอยากจะสำรองไฟเอาไว้อะก็เสียบไว้อย่างนี้ได้เลย แต่อีกอย่างหนึ่งครับที่ผมอยากจะแนะนำก็คือจุดสีเหลืองๆตัวนี้นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ยทำไมเครื่อง UPS ของ APC ไม่ทำงานนะ ทั้งๆที่เราเสียบไฟเข้ามาตรงนี้แล้ว เพราะว่าเขามีแบตเตอรี่ connector ครับ อยู่ตรงนี้ครับที่เขาจะทำการ ติดตั้งมาไว้อย่างนี้ก่อน เวลาที่เราจะเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ตัวนี้เขาจะถอดตัวนี้ออกมา มันเป็นเหมือนตัว connector ต้องเชื่อมต่อเข้าไปก่อน เราดึงขึ้นมาอย่างนี้ก่อนครับ แล้วก็เสียบเข้าไป ระบบถึงจะสมบูรณ์เป็นแบบนี้ นี่คือจุดเด่นของทาง APC เลยนะ ส่วน BV ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ ต้องเสียบเข้าไปอย่างนี้ก่อน ไม่งั้นระบบจะไม่ทำงาน ซึ่งสเปคของ BVX 650 ตรงนี้นะครับ ขนาดเขาก็ตามชื่อเลยครับ 650 VA หรือว่า 360 วัตต์ เป็น UPS ที่มีระบบ Auto Voltage Regulator ให้ด้วย เป็นเครื่องสำรองไฟที่สามารถจ่ายไฟได้ทันทีนะครับ ถ้าหากว่าไฟดับปล่อยกระแสออกมาได้เลย มีขาเสียบปลั๊กได้ทั้งหมด 4 ขา สามารถใช้งานได้ยาวนาน 3-5 นาทีครับ ขึ้นอยู่กับโหลดของเขาว่าเราเชื่อมต่ออะไร บางทีอุปกรณ์ตัวเล็กครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ยาวนาน อุปกรณ์ตัวใหญ่ คอมพิวเตอร์ PC ของใครนะครับ ถ้าเป็นคอม Windows อาจจะกินไฟเยอะหน่อย แต่ถ้าเป็นพวกเครื่อง Mac นะครับ ที่เป็นเครื่อง CPU M Series ก็อาจจะกินไฟที่น้อยกว่า จะสามารถสำรองไฟได้นานมากขึ้นนั่นเองนะครับเขาจะมีฟิวส์ตัวนี้มาให้ด้วยนะที่อยู่ด้านหลัง ก็จะป้องกันไฟ overload ได้นะ สมมุติว่ามันมีไฟเกินอ่ะเขาก็จะตัดนะครับ ตัวฟิวส์ก็จะขาด
หรือ Circuit Breaker
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะครับ ต่อมาครับอุปกรณ์ที่2นะครับในรุ่น BV 1000 IMST นี่ฮะอย่างที่ผมบอกไปว่าดีไซน์ก็จะมีความแตกต่างกัน เรื่องของแบตจริงในรุ่น BV 1000 ที่ผมมาให้ชมเนี่ยจริงๆเขาจะมีรุ่นที่เล็กกว่านี้ด้วยนะ จะมีตั้งแต่ 500 650 800 มาจนถึงตัวท็อปสุดคือ 1000 นั่นคือสามารถใช้งานได้ยาวนานมากที่สุดนะครับ คือฟังก์ชันต่างๆ เขาจะมีความคล้ายคลึงกัน มีระบบป้องกันไฟ overload มี AVR ปรับจูนแรงดันโวลต์ ป้องกันไฟตกไฟกระชาก จ่ายไฟได้ทันที มีฟิวส์ตัด แต่สิ่งที่แตกต่างจากตัว BVX ก็คือดีไซน์เขาจะเน้นเรื่องของการตั้งโต๊ะดีไซน์ที่สวยงาม สมมุติว่าเราอยากจะนำตัวเนี้ยไปตั้งโต๊ะควบคู่กับอุปกรณ์ของเรา NAS บ้างละคอมพิวเตอร์บ้างละอยากจะให้มันสวยๆนะครับใช้งานได้ง่ายๆ เราก็เอาตัวเนี้ยมาใช้งาน สามารถเสียบได้ 4 พอร์ต ซึ่งตัวช่องปลั๊กของเขานะครับเป็นสไตล์แบบ Universal และที่สำคัญครับ สมมุติว่าถ้าใครอยากจะติดตั้งตัวนี้เข้ากับผนังนะครับผนังก็ได้หรือว่าขาโต๊ะหรืออะไรต่างๆ มันจะมีตัว hook ตัวนี้ครับเป็นช่องที่เราสามารถติดตั้งได้เอาสกรูไปขันครับไว้ในผนังแล้วก็ติดตั้งเข้าไปครับแล้วก็จะแขวนได้เลยนี่นะครับก็เป็นความแตกต่างหลักของ 2 รุ่นนะครับที่เป็น BVX ก็ตัวแนวตั้งครับ BV ธรรมดาก็คือเน้นอยู่บนโต๊ะแล้วก็แนวนอนในลักษณะนี้สำหรับตัว BV 1000 IMST ตัวนี้สามารถสำรองไฟได้นานสูงสุด 5-10 นาที ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับโหลดของไฟที่เราใช้งานอย่างที่ผมได้เรียนแจ้งไปนั่นเองนะครับ อีกอุปกรณ์หนึ่งครับเป็นน้องใหม่เลยจากทางฝั่งของ APC คือตัวนี้ครับ นี่คือ Back UPS Connect ถามว่าอุปกรณ์ตัวนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับอย่างที่บอกครับ Back UPS Connect มีคำว่าเชื่อมต่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หน้าที่หลักๆของเขาคือการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เราเตอร์สวิตช์ต่างๆ หรือบางคนอาจจะมีอุปกรณ์ network พวก Repeater พวก Mesh ต่างๆนะครับที่เราอยากจะใช้เชื่อมต่อ ตัวนี้เองเนี่ย เขาจะมีแบตเตอรี่ในตัวครับ ขนาดแบตเตอรี่ในตัวของเขาจะอยู่ที่ 27.75 วัตต์ หลักการทำงานง่ายๆเลย เขาจะมีแบตเตอรี่ในตัว มีปุ่มกดเพื่อเช็คระดับแบตเตอรี่ว่าเหลือเท่าไหร่บ้างในตัวนี้ แล้วส่วนนี้เขาจะเชื่อมต่อเข้ากับตัวสวิตช์พวกเราเตอร์ต่างๆนะฮะ โดยเฉพาะเราเตอร์ของ AIS เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อได้นะฮะเขา co กันด้วย ส่วนอะแดปเตอร์ของเราเตอร์ครับเขาก็จะเสียบเข้ามาทางช่องทางนี้ หรือว่าอะแดปเตอร์ของเราเตอร์มันเสียบไม่เข้า เขาก็จะมีตัวแปลงครับ ซึ่งมีให้ถึง 4 แบบครับ สามารถเลือกใช้งานได้ ก็จะทำให้เราสามารถเชื่อมต่อกับพวกอะแดปเตอร์ที่เป็น DC อ่ะ connect เข้ามาตรงนี้นะครับ ไฟก็จะเข้ามาแล้วก็จะมาชาร์จ และแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะมีอยู่ แล้วก็ปล่อยกระแสออกไปทางอุปกรณ์ network ของเรานั่นเองนะครับ ถามว่าตรงนี้มันมีเพื่ออะไร เดิมทีถ้าสมมุติว่าที่บ้านเราใช้พวกโน้ตบุ๊กนะ ถ้าไฟตกไฟกระชากเราอาจจะไม่รู้สึก เพราะว่าแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กมันมีสำรองอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราไม่มี Back UPS Connect ตัวเนี้ยเราเตอร์ของเราครับแค่ไฟตกนิดเดียวนะครับ เราเตอร์ก็จะดับเราก็จะต้องเชื่อมต่อใหม่ เอาง่ายๆว่า Connection หรือว่าการเชื่อมต่อนะตอนนั้นก็จะหลุดไป นึกสภาพอยู่ว่าเรากำลังไลฟ์สดทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะครับ แล้วไฟตกกระชากตรงนั้นมาพอดี อาจจะหายไปเลยนะ เราเตอร์เนี่ยนานกว่าจะ reconnect ใหม่ก็จะเสียเวลา ดังนั้นเนี่ย Back UPS Connect ตัวนี้จะเอามาสำรองณตรงจุดนี้ให้เรานั่นเองนั่นแหละครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ดังนั้นเนี่ยมาสรุปตอนท้ายถามว่า ในอุปกรณ์เหล่านี้ที่ผมแนะนำมาแต่ละอันเหมาะกับใคร เราควรจะเลือกใช้แบบไหน ผมมองว่าใน APC Easy UPS จะเหมาะสมสำหรับบุคคลทั่วๆไป การใช้งานในตามครัวเรือนที่ไม่ต้องการฟังก์ชันที่ Advanced ไม่ต้องการระดับแบบออฟฟิศใหญ่ๆ ที่มี NAS ที่จะต้องเชื่อมต่อ USB เข้าไปเพื่อที่ทำให้คุยกันสั่งการได้ แต่ตรงเนี้ยใช้เพื่อที่จะแบบสำรองไฟป้องกันไฟตกไฟกระชาก 3 นาทีไปจนถึง 10 นาทีนะครับ เลือกขนาดให้มันเหมาะสมออฟฟิศของพวกเราก็สามารถใช้ได้ครับ อุปกรณ์ PC ตั้งโต๊ะบางตัวครับสำรองเอาไว้ดีกว่าอุ่นใจกว่า และที่สำคัญครับเนี่ยผมชอบใช้กับตัวนี้ครับ นี่คือตัว NAS นะครับตัวเก็บข้อมูล อันนี้สำคัญเลย ถ้าบ้านใครนะครับมีอุปกรณ์เหล่านี้ครับหน้าตาแบบเนี้ยที่เขาเรียกว่า Network Attached Storage นะฮะตัวนี้สำคัญเลยเพราะว่าข้างในเขามีฮาร์ดดิสก์จานหมุน จานหมุนเสร็จปุ๊บเนี่ยหมุนทำงานไปเรื่อยๆตลอดเวลาไฟตกไฟกระชาก แล้วถ้าตัวนี้ฮะดับบ่อยๆ ไฟตกบ่อยๆฮาร์ดดิสก์คุณจะพัง ข้อมูลข้างในคุณจะพัง ดังนั้นเนี่ยคุณก็ใช้ตัวนี้แหละมาเชื่อมต่อกับ UPS ตัวนี้อย่างน้อยมันมีระยะเวลา 3 นาที 5 นาที ไปจนถึง 10 นาที เพื่อที่จะทำให้เราสามารถรับรู้ได้ว่าตอนนี้ไฟตกไฟกระชากมีปัญหา หรือป้องกันไม่ให้ฮาร์ดดิสก์ของเราไปก่อนกาลนั่นเองนะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกใช้งานได้ตามเหมาะสมได้เลย แล้วก็ราคาเขาสามารถเข้าถึงได้ง่าย ไม่ต้องลง solution ขนาดใหญ่ เลือกให้เหมาะสม เพราะบางทีบ้านเราอาจจะไม่ได้มีอุปกรณ์เยอะเท่ากับออฟฟิศของพวกผมนะครับนะดังนั้นเราก็สามารถเลือกที่มันเหมาะสมกับเราได้เลย ตัวนี้จะวางไว้บนโต๊ะสวยๆ ก็สามารถทำได้ แขวนไว้บนผนังก็ทำได้ หรือตัว BVX 650 ตัวนี้อยากจะเก็บไว้ซ่อนๆไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เสียบสายไฟเชื่อมต่อจากด้านหลัง 4 พอร์ตก็เชื่อมไปเลย ตัวนี้เองนะครับ วางบนโต๊ะสวยๆ เชื่อมต่อได้หมดอย่างที่ต้องการนะครับ ก็พ่วงกับตัวนี้ด้วย Back UPS Connect เลือกเอาไปใช้งานตามความเหมาะสม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการที่จะสำรองไฟ ให้กับตัวเราเตอร์ของเราไม่ให้สะดุดในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจครับอุปกรณ์ของ APC นะครับใน APC Easy UPS ตรงนี้สามารถเลือกซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดข้อมูลต่างๆ เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้พร้อมกับช่องทางการสั่งซื้อว่ามีที่ไหนบ้าง ดังนั้นในคลิปนี้เองเนี่ยก็จะมาแนะนำให้ทั้งได้รู้จักกับ APC ที่มาที่ไปเป็นอย่างไร และมีความเชี่ยวชาญอย่างไรนะครับ เราจะได้มีความเชื่อมั่น อย่างที่บอกครับผลิตมากว่า 40 ปี เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องสำรองไฟนะครับ มั่นใจได้เลยสำหรับอุปกรณ์จาก APC ถ้าอยากได้รุ่นที่เล็กนะครับ ใช้งานง่ายๆ APC Easy UPS เลือกใช้ได้ อยากได้ Advanced มากกว่านั้น ก็สามารถไปดูรุ่นที่สูงกว่านี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้หลายๆ คนคงจะเห็นภาพนะครับว่าอุปกรณ์รุ่นนี้ APC Easy UPS นั้นเป็นอย่างไร ฟังก์ชันนั้นออกแบบมานั้นจะเหมาะสมกับเราหรือเปล่านะครับ ก็พิจารณาแล้วก็เลือกใช้ตามสมควรเลยนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เดี๋ยวพบกันในรอบหน้า ผมต๊อบไมมดขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ